สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูนงลักษณ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในบทที่หกนะคะ เรื่องศิระเย็นศิระเพราะพระบริบาลนะคะ เนื้อหาของบทนี้ก็จะกล่าวกะกล่าวเกี่ยวกับเพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่งก่อนอื่นนักเรียนบางคนยังไม่ทราบนะคะว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีนั้นมีเนื้อหาอย่างไร เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปชมไปรับฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วนะคะ ในเนื้อ เนื้อ เนื้อเพลงส่วนมากก็จะเป็น ภาษาสันสกฤตภาษาบาลีสันสกฤตนะคะอ่ะมาดูก่อนอื่นเรามาดูที่มาของเพลงสรรเสริญพระบารมีนั้นเป็นเพลงประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะใช้ก็ต่อเมื่อใช้บรรเลงในเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเป็นทางการและก็บรรเลงเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับจากสถานที่นั้นนะคะ นอกจากนี้ยังใช้บรรเลงเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดโปรดเกล้าให้ บรมวงศานุวงศ์เสด็จหรือให้องคมนตรีไปงานใดงานหนึ่งในฐานะผู้แทนพระองค์ เพลงสรรเสริญพระบารมีนี้ยังใช้บรรเลงเมื่อจบพิธีทางราชการนะคะ และบรรเลงก่อนหรือหลังการแสดงมหรสพ ซึ่ง อาจบรรเลงโดยขับร้องเนื้อเพลงหรือเปิดเพลงร่วมก็ได้ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเวลานักเรียน ไปโรงหนังเขาก็จะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนที่หนังจะเริ่มขึ้นและก็เปิดตอนจบตอนสุดท้ายที่หนังจบลงนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่ารู้ในเพลงของสรรเสริญพระบารมีนะคะอ่ะคำแรกขึ้นมาเลยเราก็จะเห็นว่าคำว่าคาค่ะข้าวรพุทธเจ้า หมายถึงบุรุษสรรพนามหมายถึงเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่สามัญชนใช้เรียกตนเองเมื่อกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าสองคำเนี่ยมา มามารวมกันคือวระเนี่ยมาจากภาษาบาลีส่วนพุทธะมาจากภาษาสันสกฤตนะคะแล้วก็มีคำต่อไปคือมโนมโนนี่แปลว่าใจหรือดวงใจมาจากภาษาบาลีส่วนคำว่าศิระศิระแปลว่าหัวหรือศีรษะมาจากภาษาสันสกฤตอ่ะ ส่วนส่วนมากเนื้อหานะคะเนื้อเพลงส่วนใหญ่จะมาจากภาษาต่างประเทศฉะนั้นในบทต่อไปเราจะเรียนเรื่องภาษาที่มาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตส่วนคลิปนี้ คุณครูพอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับคลิปต่อไปในความรู้เรื่องภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ